สวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นลูกพ่อ เอ๊บ เออ เออมีคนคิดถึง วันนี้มีคนถามถึงน้องทายนะฮะผมว่า น้องไปไหนนี่ ทายอยู่นี่ ทายดูพี่แฟนคลับเร็ว งือ น้องคนนี้ชื่อทายครับผมชื่อจริงๆชื่อเต็มๆว่าวาเลนไทน์ แล้วแบบน้องสีเหมือนช็อกโกแลต Apology this is me <laughs> สวัสดีครับ อืม ทายทักทายคนดูเร็วสวัสดีครับชื่อทายฮะ ชินเจ้าฮะ Which one is the bunny อ่า จะบอกไงเดียอีกตัวเขาป่วยอยู่ครับผม นายดูสิ อุ๊บ แป๊บนะครับเข้าน้องรอผม อืม ตอนแรกจะไลฟ์คนเดียวนะฮะแล้วก่อนเข้าไลฟ์แป๊บเดียวน้องเขางอแงเขาวิ่งวนในกรงใหญ่เลยก็เลยเอาน้องเขาออกมาด้วย เขาแบบเหมือนพยายามพังกรง โอ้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  อะไรดูจอยอะไร สวัสดีครับก็ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่คนกำลังกลับบ้านเนาะ ก็เดินทางกลับบ้านดีๆนะครับผม อย่าดูไลฟ์เด้อ เบาเพลงหน่อยค่ะได้ค่ะ ทักทายเร็วสวัสดีครับผมชื่อทายฮะชื่อเต็มว่าวาเลนไทน์ครับ วาเลนไทน์ น้องชื่อวาเลนไทน์ครับผม ที่ตั้งชื่อว่าวาเลนไทน์เพราะมือสีเหมือนช็อกโกแลตนี่สีจริงๆน้องเหมือนช็อกโกแลต น้องเป็นกระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอบครับ นี่เท้าใหญ่มาก น้องประมาณสองเดือนได้แล้วฮะสองสามเดือน ก็วันนี้ วันนี้ไม่บอกว่าไปไหนมาเนี่ย <laughs> แต่ก็น่าจะเห็นใน story แล้วเนาะ ก็ไปนั่งเรือมา เฮียกินข้าวไหมครับกินแล้วครับผม อยากรู้ว่าทำไมกระต่ายขยับจมูกตลอดเวลาทำไมทำไมขยับจมูกตลอดเวลาครับ นี่ อันนี้ น้องเป็นอะไรไม่รู้น้องแบบชอบชอบนอนอย่างเงี้ยชอบนอนแบบหงายอย่างงี้ตลอดเลยแบบถ้าเกิดจับหงายอย่างเงี้ยน้องนอนได้เป็นชั่วโมงเลย ไม่รู้กระต่ายคนอื่นเขาเป็นไหม แต่กระต่ายเหมือนแบบต้องนอนอย่างเงี้ยเขาจะอยู่นิ่งๆเป็นชั่วโมงให้เราให้เราเล่นกับเขาเลย น้องกินเยอะมากช่วงนี้น้องอ้วนไทยอ้วน อ้วนตับเลย อืม อ๋อเออใช่ครับผมสำหรับวันนี้เนาะมีมีแท็กให้เล่นแบบหลายแท็กมากเลยก็ ขอบคุณอ่าทุกๆแท็กเลยนะครับผมใช่ก็ หกร้อยเค ทวิตเตอร์บุญนะขอบคุณนะครับผมที่ช่วยปั่นแท็กกันแล้วก็มีอีกแท็กหรือสองแท็กเนี่ยนะครับผมพอดีตอนนั้นทำงานอยู่ก็เลยแบบไม่ไม่ได้เห็น ใช่ก็ไม่ได้ช่วยก็ขอโทษนะครับผมแต่ก็ขอบคุณมากที่ช่วยกันปั่นแท็กนะ อืม นี่อิจฉาดีน้องขนนุ่ม ทายมองอะไรอ่ะ ทายมองจอดิ <laughs> น้องเท้าใหญ่มาก ที่จริงจะมีน้องอีกคนนะครับผม น้องอีกคนชื่อคริสต์มาส เพราะตัวน้องสีขาว เนี่ยน้องอยู่อย่างเงี้ยได้เป็นชั่วโมงเลยเวลาดูหนังเงี้ยก็เอาน้องนอนอย่างเงี้ย น้องก็หลับตาพิมพ์ชอบ กระพุงกระพุง นี่ ก็อ๋อสำหรับวันเกิดบุญนะครับผม เอ่อ มีน่าจะงงๆกันเนาะวันเกิดบุญที่จริงสิบกรกฎาคมนะครับผมในเน็ตเขาจะชอบเขียนว่าสิบเก้ากรกฎาคมก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเหมือนกัน แต่ที่จริงคือสิบกรกฎาคมนะฮะ ใช่ไหมทาย ป๊าป๊าเกิดสิบกรกฎาคมเนาะ What is the name Valentine ครับ น้องชื่อ Valentine อืม ยังไม่ได้ป้อนยาเขาเลยพอดีเขาไม่ค่อยสบาย แบตจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้ทานข้าวแล้วเดี๋ยวได้ทานข้าวแล้วครับไทย กลมเชียว เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นเยอะ <laughs> ก็วันนี้มาไลฟ์ให้หายคิดถึงนะพอดีแบบเราไม่ค่อยได้ไลฟ์นานแล้วเนาะตั้งแต่ตอนนู้นเลยก็ไม่ได้ไลฟ์เลย พอดีวันนี้ว่าง ครับ หิวแล้วเหรอ หิวแล้วใช่ไหม มาไลฟ์ให้หายคิดถึงแป๊บหนึ่งด้านหลังดูอะไรเต็ม <laughs> อันนี้มันคือห้องห้องเสื้อผ้าอีกห้องหนึ่งครับผมพอดีในตู้เสื้อผ้าของเสื้อผ้าเต็มหมดแล้ว อันนี้ก็เลยต้องกระจายมาอีกแล้วก็ด้านขวาจะเป็นรูปบุญ มีอะไรถามได้นะฮะ อยากดูเชือกป่านแล้วพี่บุญเอ่อ Seven Song Seven Project น่าจะจบประมาณกรกฎาครับผมออกกองก็หลังจากกรกฎาก็น่าจะเริ่มถ่ายเชือกป่านแล้วฮะน่าจะนะ ถ้าสถานการณ์แบบแบบไม่ได้แย่ลงกว่านี้ ชินเจ้าฮะ อ๋อพี่ขอกำลังใจในการเรียนออนไลน์หน่อยก็ ตั้งใจเรียนนะครับผมเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็เข้าใจแหละว่าเรียนออนไลน์มันไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนไปเรียนจริงๆอะเพราะหนึ่งคือมันไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะได้ลงมือทำไม่แบบก็ลงมือทำแหละแต่มันก็ไม่ไม่ไม่ได้บรรยากาศเหมือนในห้องเรียนแล้วก็สู้ๆครับผมตั้งใจเรียนนะก็เวลาเรียนออนไลน์ก็ ก็ตั้งใจเรียนอย่าอย่าบอกแวก ส่วนแม่ๆที่ทำงานนะครับผมก็ตั้งใจทำงานนะ เป็นกำลังใจให้เข้าใจแหละช่วงนี้แบบมันเขาเรียกว่าอะไรอะ สถานการณ์โควิดเนาะมันก็ทำให้แบบหลายๆคนแบบบั่นทอน ก็เป็นกำลังใจให้ฮะก็เอาจริงๆอ่ะเราได้รับผลกระทบหมดแล้วแหละ เข้าใจเลย สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวสักพักบุญจะไปให้อาหารไทยแล้วครับผมแล้วก็ไปกินข้าวอาบน้ำพรุ่งนี้ก็มีงานอีกแล้ว ก็ ช่วงนี้ก็งานก็เริ่มเริ่มเริ่มกลับมาแล้วนะฮะเพราะเพราะเหมือนกับ อ่าเขาเริ่มให้ออกกองได้แล้ว เริ่มผ่อนปลนแต่นี่รู้สึกว่าจะหนักขึ้นอีกแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อ ใช่ไหมครับ หนังจะออกเมื่อไหร่ก็อย่างที่บอกครับผมโซเซเว่นโปรเจกต์น่าจะ น่าจะ สิงหาหรือเปล่าไม่รู้แต่แต่ผมว่าน่าจะใช่แหละประมาณนั้นแหละ เอ่อที่จริงมีโปรเจกต์เอ่อโปรเจกต์ซีรีส์อีกอีกอีกเยอะเลยเหมือนกันที่เขาติดต่อเข้ามาครับผมก็รอฝากฝากฝากติดตามด้วยทั้งบุญแล้วก็เปรมเลยครับผม ก็คือไปไหนไปกัน แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นซีรีส์อะไรโปรเจกต์อะไรนะครับผม ก็อันนี้กี่นาทีละพอดีเดี๋ยวบุญต้องไปกินข้าวเตรียมตัวอาบน้ำอีก อ่ะงั้นเดี๋ยวไปละทายบ๊ายบายโอ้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  อ่ะ <laughs> ฟุดฟิตฟุดฟิตทายบ๊ายบายพี่ๆเขาหน่อยเร็ว บ๊ายบายครับ ทายบ๊ายบายครับเร็ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวบุญไปแล้วเนาะพอดีต้องไปกินข้าวกินข้าวเร็วเร็วหรอทุ่มแล้วนะ กินข้าวอาบน้ำให้อาหารน้องแล้วก็นอนพรุ่งนี้เตรียมตัวทำงานต่อฮะก็สู้ๆกับทุกๆอย่างนะครับผม อ่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆอย่างนะฮะก็ อืมถ้าวันเกิดอะไรมันดีขึ้นก็ อยากจะจัดอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่มันไม่รู้มันจะดีขึ้นไหมก็ ขอให้มันดีขึ้นนะฮะไปเด้อไปจุ๊บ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 คนดูว้าวว้าว จุ๊บคนดูจุ๊บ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 อืมจุ๊บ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 อืม ไปแล้วนะครับผม ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วนะไปครับ ไปไงอ่ะอ๋ออยู่นี่ <laughs> ไปละ